กลับมาอีกครั้งกับรถถังของโซเวียตนะครับ เริ่มต้นด้วยอะไรเร็วๆไวๆนั่นก็คือที่สามสิบสี่นะ โมเดลปีหนึ่งเก้าสี่หนึ่งเดี๋ยวเรามาสุ่มกันว่าเราจะเกิดที่ไหนโอเค เราจะวิ่งไปจุด A กัน ตอนนี้ช่วยทีมยึดจุดนะ เราจะเข้าชาร์จจุดอย่างว่องไว นี่เป็นข้อได้เปรียบของรถถังอ่า ที สามสิบสี่อ้าวมันมาซุ่มเราเต็มที่เลย ต้องยิงตอบโต้ไปบ้าง ยิงกดไปโอ้ยโดนเต็มเต็มโดนดักเต็มเต็มเราว่าเราว่าตัวเองเร็วแล้วมันเร็วกว่าอย่างนั้นน่าเสียดายมากอ่ะจบอย่างรวดเร็วต่อไปเลยทีสามสิบสี่ปีหนึ่งเก้าสี่สองนะเป้าหมายต่อไปก็เป็นจุด C เอ็ม ยี่สิบสี่ยังไม่เห็นเราเห็นละเรียบร้อยได้ละหนึ่งแต้มนะสำหรับตานี้ เอ็ม หก สาม เข้า อีกนัดหนึ่งจบ เรียบร้อย เป็นยี่สิบสี่ต่อเลย เรียบร้อย อันที่สาม สวยงาม ตอนนั้นก็พยายามจะยิงปืนใหญ่ไอ้ยิงปืนใหญ่ใส่เรานะ มีสามสี่ เมื่อกี้เห็นอีกคันหนึ่ง คันนั้นเลย เอ็ม ยี่สิบสอง เดินหน้าเลย ตาหน้าชน โอ้ อืม เป็นมุมที่เราไม่ได้มองนะ มาจากทางด้านซ้าย ทำได้ดีครับในฝั่งนั้น อ่ะ ต่อไปก็ เค วี หนึ่ง นี่เราเดินกลางจุด B ไกล ไกลพอสมควรนะ ยาก รถข้าศึกก็ขยับตลอดด้วย โอ้ ได้ นี่ก็เป็น เอ็ม ยี่สิบสี่ คันที่สามนะ ผมว่าวันนี้เก็บได้สามคันเลย สำหรับ เอ็ม ยี่สิบสี่ รุ่นเดียวนะ ส่วนนั้นก็จะมี อ่า พี สามสี่ มี รุ่นอื่นๆอีก นิดหน่อย เอ็ม สี่ เอ็ม สี่ บนเนิน มันมีค่อนข้างน้อยนะ ไม่เคลียร์เท่าไหร่ อุ้ยเฉียดหัวไป ชัยภูมิก็เป็นต่อนะ น่าแต่ก็ไปคณามือเราเท่าไหร่ ยิงไกลก็ยังได้อยู่ไป เราจะเข้าจุด B แต่รู้สึกว่าพวกนั้นน่าจะอยู่หลังโบสถ์ ไล่กวาดจากหลังโบสถ์ไปเลย ป้อมบินสิครับ เอ็ม สี่ เอ สาม นะ แล้วก็บุกแบบดุดันสไตล์รัสเซีย เฮ้ยเฮ้ยแพนเซอร์สามแพนเซอร์สาม ไปไหนเล่า มาอยู่คุยกันก่อน เรียบร้อย เราไปที่จุด C กันต่อนะ เรียบร้อย เอ็ม โฟร์ เชแมนเอ้ย <laughs> ไม่ใช่ <laughs> ขอโทษขอโทษ แพนเซอร์สี่แพนเซอร์สี่ เรียกชื่อผิดเฉย อ่า Panzer สาม อืมเกือบไปเกือบไปดันเข้าจุดเกิดแล้วนะ